ช่องแบมบี้ IKTV อีกแล้วนะคะ วันนี้แบมบี้ก็จะมารีวิวของเล่นนะคะ เหมือนเช่นเคยเลย นั่นก็คือน้องวองค่ะ พูดตามได้เนาะ เอ๊ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าน้องวองพูดตามได้ โอเค แล้วจะมาให้น้องโอเค ให้น้องวองพูดตามก่อนนะคะ โอ้บองเต้นด้วย บอง บองเป็นตุ๊กตา บองเป็นตุ๊ก บองเป็น บองเป็น บองเป็นตุ๊กตา ที่น่ารักที่สุดในโลกเลย น้องบองของเราก็พูดตามได้ประมาณนี้นะคะ
แม่ไปทำงานก็ไป
เฮ้
อยู่กับยาย
เดี๋ยวมากดปุ่มเพลงก่อน
ไม่ได้ดูมันเขาก็ไม่ดู น้
น้องมาเต้นเลย
ไม่ซ้
อุ้ยเพิ่งชาร์จมาแบตน้องบองหมดแล้ว
ไม่น่า
โอเคงั้นปิดดีกว่า
เวลาเขาดูอะเวลา